ช่วงเวลาสำคัญที่ประเทศจะก้าวต่อไป ผู้สูงอายุและผู้ป่วยโรคเรื้อรังกว่า 16 ล้านคน จะได้รับการฉีดวัคซีนโควิด-19 กว่า 16 ล้านโดส ที่มีความปลอดภัยและได้ประสิทธิภาพ 1 พฤษภาคมนี้เป็นต้นไป ผู้สูงอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไป และผู้ป่วย 7 กลุ่มโรคเรื้อรัง สามารถตรวจสอบรายชื่อผู้ที่ได้รับวัคซีน และจองคิวฉีดวัคซีนโควิด-19 ได้ที่ LINE Official Account หมอพร้อม โรงพยาบาลใกล้บ้านที่มีประวัติการรักษา หรือแจ้งอสม.ในพื้นที่ให้ดูแล พร้อมติดตามอาการข้างเคียงหลังฉีดวัคซีนอย่างใกล้ชิด เพื่อความปลอดภัยขอให้ทุกคนมั่นใจ 16 ล้านโดสจะถูกกระจายออกไปเพื่อ 16 ล้านคนทั่วทุกแห่งของประเทศไทย ผู้สูงอายุและผู้ป่วยโรคเรื้อรังจะปลอดภัยจากโควิด วัคซีนจะช่วยลดความรุนแรงและลดอัตราการเสียชีวิต พร้อมเตรียมระบบฉีดวัคซีนเชิงรุก ผู้ป่วยติดบ้าน ติดเตียง โดยหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ เริ่มฉีด 7 มิถุนายนนี้ บุคลากรทางการแพทย์และกระทรวงสาธารณสุข พร้อมแล้วที่จะดูแลสุขภาพของทุกคน ภูมิคุ้มกันของประเทศกำลังจะถูกสร้างขึ้น คนไทยทุกคนจะปลอดภัยจากโควิด เศรษฐกิจจะมั่นคงอีกครั้ง แล้วรอยยิ้มของทุกคนจะกลับมา